สวัสดีค่ะ ต้นข้าวอาร์สยามนะคะ ตอนนี้ต้นข้าวก็อยู่ที่โรงพยาบาล Masterpiece ค่ะ วันนี้ก็จะมาปรึกษานะคะ เกี่ยวกับตาสองชั้นกับคุณหมอนัทค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ต้นข้าวก็อยู่กับคุณหมอนัทแล้วนะคะ
จริงๆหลักๆนะคะตาของน้องสองสองข้างเนี่ยมีสองชั้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสองชั้นไม่เท่ากันเนาะเกิดจากเอ่อปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงค่ะก็เดี๋ยวจะแก้ปัญหาโดยการกรีดยาวจัดเรียงไขมันแล้วก็แก้ไขกล้ามเนื้อตาแล้วก็มีเปิดหัวตาด้วยค่ะ
จริงๆเพื่อนเข้ามาทำก่อนค่ะ แล้วก็ของเพื่อนนี่พอครบหนึ่งเดือนแล้วแบบโอ้โหปังปังมากปังปุริเย่คือธรรมชาติมากเราก็แบบ เอ้ยมาทำด้วยสิอยากทำอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเออรู้สึกแบบมั่นใจกับเอ่อโรงพยาบาล Masterpiece ค่ะ เดี๋ยวรอชมได้เลยนะคะวันที่มาทำค่ะ